ครับสวัสดีท่านผู้ชม ที่รับชมช่องเพชรไดมอนด์นะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้อยู่สวนมะม่วงนะครับ เห็นไหมมะม่วงอยู่บนหัว ครับผม วันนี้เราจะมา สอนวิ่ง Gojek นะครับผม สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้จะวิ่งยังไงนะครับ เรามีวิธีสอนแบบละเอียดนะครับ งั้นเราไปดูกันเลย ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เป็น Gojek นะครับ เด้งอีกแล้วครับผม อันนี้เป็นงานโกบิดนะครับ เห็นไหมจะเป็นสีม่วงตรงนี้ครับ เป็นร้านเจ๊ยาอาหารตามสั่งนะครับ อันนี้โกบิดครับผม โกบิดนี่คือเรา ไม่ต้องจ่ายตังค์ที่ร้านอาหารนะครับ ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาเขาก็จะสั่งผ่านร้านโดยตรงครับผม เราแค่ไปรับอาหารเฉยๆครับ นี่นะครับ อันนี้คืองานโกบิดนะครับผม ก็จะบอกรายได้ครับเนี่ย รอบนี้ได้ สามสิบเอ็ด บาทครับผม Nope. ส่งซอยเอกชัย หกสิบสี่ทับห้าครับผม อันนี้ก็จะเป็นดูรายการอาหารของลูกค้าครับ ถ้าใครไปร้านไม่ถูกเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นลูกศรนี่ครับ ปึ๊บ เนี่ย
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามซอยเปรมฤทัย เจ็ดซอยเอกชัยแปดสิบสาม
นี่ครับมันก็จะมีแผนที่บอกครับ
เข้าสู่ซอยเอกชัย แปดสิบเอ็ด
แต่เรารู้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องกด นี่ครับ ลูกค้าก็แชทพิมพ์บอกว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ ส่งหมู่บ้านซิกเนเจอร์ซอยเอกชัย หกสี่ทับห้านะครับ นะครับ เห็นหรือเปล่ากล้องมัวไหม นะครับ พอเราไปถึงนะครับ นะครับ เรา จะกดมาถึงร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ ครับ เราก็ มาถึงร้านแล้วนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็คือ กดเลื่อนไปเลยครับ มาถึงร้านแล้ว ปึ๊บ มันก็จะขึ้นออเดอร์ กดเลื่อนอีกทีหนึ่งครับ ต่อไป ปึ๊บ ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือออเดอร์โกบิทก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือเราต้องเอารหัสจากร้านนะครับ มากรอกใส่นี้สี่ตัวครับ เรารอรหัสก่อนนะครับ รออาหารก่อนครับผม ก็ถ่ายรูป ตกลง ต่อไป ก็ออเดอร์เสร็จแล้ว ครับ ก็ไปส่งกันเลย ครับผม มีครับ ครับมาถึงก็เหมือนเดิมครับผม กดเลื่อนส่งเรียบร้อย อันนี้เราไม่ต้องเก็บลูกค้าครับ ศูนย์บาท นี่ครับผม เสร็จแล้วครับ แล้วก็รองานตัวต่อไป กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมช่องเพชรไดมอนด์นะครับผม ตอนนี้นะครับ เราจะมาสอนวิ่ง Gojek นะครับ หรือว่า Get นะครับ ตอนนี้งานก็เด้งแล้วนะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า กล้องอาจจะเบลอไปหน่อยครับ อันนี้เป็นออเดอร์จากข้าวหมูแดงในเฮียง ถนนเอกชัยนะครับผม พองานเด้งแล้วนะครับ เนี่ยครับ รายการอาหาร ข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงสี่ครับผม งั้นเราไปที่ร้านกันเลยครับผม ครับผมเรามาถึงร้านแล้วนะครับนี่ครับ ก่อนอื่นเลยมาถึงแล้วนะครับอันนี้เป็นออเดอร์ ไม่ใช่โกบิดนะครับ เราต้องมาสั่งเองที่ร้านนะครับจ่ายเงินสดนะครับ ก่อนอื่นเราก็กดเลื่อนเลยครับมาถึงร้านอาหารแล้ว ปึ๊บออเดอร์ก็จะขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไปสั่งที่ร้านได้เลยครับ ครับตอนนี้เราก็สั่งอาหารแล้วนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าราคาตรงไหมแล้วก็เลื่อนนะครับ ราคาตรงสองร้อยบาท กดติ๊กดำเนินการครับผม แล้วก็ อัพเลอัพโหลดรูปภาพนะครับ ก็รอถ่ายรูปรออาหารนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วนะครับเนี่ยครับ เราก็ถ่ายรูปเลย แชป เนี่ยครับกดตกลง ต่อไป เสร็จปุ๊บ ออเดอร์ของคุณก็เสร็จแล้วครับผมเลื่อนไป นี้เราก็ไปส่งลูกค้าเลยครับเนี่ยครับ จุดนี้นะครับที่เราต้องไปส่งลูกค้าก็ดูรายละเอียด หมู่บ้านคาซ่าวิวพระรามสองนี่นะพอติ๊กไว้ ตรงข้ามสโมสรบ้านเลขที่ สี่ห้าศูนย์ทับสามห้า เนี่ยครับยอดเงินที่ต้องเก็บลูกค้าเก็บเงินสดสองร้อยหกสิบบาทครับผม เห็นไหมเอ่ยกล้องมัวไหม เนี่ยครับสองร้อยหกสิบบาท ถ้าใครไม่รู้เส้นทางนะครับก็เนี่ยครับ เนี่ยเป็นรูปเอ่อจรวดเนี่ยครับกดเข้าไปมันก็จะเป็นแผนที่นะครับ อ่าหมุดที่ลูกค้าอยู่นะครับ
หน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามซอยเปรมฤทัยสาม
นะครับ
ซอยเอกชัย เจ็ดสิบห้า เข้าสู่ถนนหมายเลข สามพันสองร้อยสี่สิบสองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับผม
สามสองสี่สอง
ครับผม ครับผมสองร้อยหกสิบ ขอบคุณครับ ครับผมพอเรามาถึงบ้านลูกค้านะครับ เราก็กด นี่ครับดูยอดเก็บเงินสองร้อยหกสิบบาท กดส่งเรียบร้อยครับผม นี่ครับยอดเก็บสองร้อยหกสิบ ก็กดจบงานเลยนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปแล้วครับผมแล้วก็รองานตัวใหม่ครับผม ครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนี่พกเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากส่งอาหารเสร็จแล้วเพื่อความปลอดภัยนะครับฉีดเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเพชรไดมอนด์ครับ